ข้าวครัวกับบ่าวลาววันนี้พี่น้อง เมนูง่ายๆนะครับ อ่าแต่ว่ามันก็มีขั้นตอนการทำนะ ทำหมูทอดน้ำปลาพี่น้องมาเล่ว่าสูตรบ่าวทำปลือให้หมูมันออกมานุ่มเลยร้อยพี่น้อง เราหั่นหมูตามชอบเลยนะเคยกินชิ้นเต่าไหนนะพี่น้องนะแต่ของเบาเบาจานประมาณนี้พี่น้องนะพอคำพอคำควันหมูเทศข้าวกระซุกเร็วพี่น้องเอ้ยได้กินข้าวดังต่อเดียว อ่า อืม อืม อืมอืมว่าไงเล่นอยู่เนี่ยไปตอดหมูกันว่าไปหุ้งข้าวแท้เดียวเบาเลือนโต๊ะมาทอดที่กลางล้านพี่น้องนะมาว่างหมูว่างตายเบาใส่น้ำไปนะ ทีนี้เราใส่หมูลงไปเลยพี่น้อง อืม ระหว่างที่เรารอหมูนะ เบามาทำน้ำปลาราดกันก่อนพี่น้อง หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อ่ะประมาณช้อนครึ่งอันนี้ก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวพี่น้องนะก็ประมาณเท่าๆกันกับน้ำปลานะ อ่ะได้ทีแล้วครับพี่น้องถึงถ้าว่าเคยใส่ผงชูรสกันก็ได้นะพี่น้องนะเคยใส่รสดีไรก็แล้วแต่เลย ปกติก็กระจายหมูสามชั้นนะพี่น้องนะแต่ว่าเบ้ามันไม่เป็นลาดวันนี้ซึ่งนี่เบ้ามันมีหมูนี่อยู่ในตู้เย็นอยู่นะน้ำแห้งแล้วนะพี่น้องนะหมูเราสุกแล้วทีนี้ทีนี้เบ้ามาพัดให้ผมหมูเรื่องเรื่อง น้ำมันในหมูมันไม่ก่อยมีนะเพราะของเบ้ามันเป็นเนื้อแดงนะพี่น้องนะถ้าว่าเป็นหมูสามชั้นนั้นน้ำมันก็จะออกมาเอง อันนี้น้ำมันน้อยพี่น้องเออ ซี่ได้เดียวพี่น้องนะเรียบนะครับ อ่านุ่มพี่น้องนะครับ ทีนี้เบ้ามาราดน้ำปลาไปเลยพี่น้องนะ อ่า หอมพี่น้องเออ ได้แล้วพี่น้องเออนะครับ อ่าเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยพี่น้อง อืม อืม ว่าจับมันเทียบเลยพี่น้องเออ หมูกับข้างนอกสุกข้างในหนุ่ม อืม อืม อืมตามมาเลยพี่น้องเออ เดี๋ยวลงก่อน ก็ขอบคุณทุกการรับชมกับนะกว่ากดไลค์กดใจกดแชร์กันพี่น้องเออหมูทอดง่ายๆนะแต่ก็ทำเพื่อให้มันนิ่มนี่แหละครับสูตรนะครับเคล็ดลับนิดๆอุ้ยๆ พบกันไหมเมนูหน้าเหลาพี่น้องเออ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม